ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนโดยสถาบันวิทยาการคุณธรรม Moral Academy มีการเปิดตัวโครงการพัฒนาชุมชนผู้นำคุณธรรมวิถียั่งยืน Moral Leaders Community for Sustainable Development Forum รุ่นที่ 1 หรือ MLC 1 ระหว่างวันที่ 24 เมษายน ถึง 19 มิถุนายน 2567 ภายใต้แนวคิด Catalyzing Change Moral Leadership for Sustainable Impact โดยมีเป้าหมายในการสร้างชุมชนผู้นำคุณธรรมของประเทศ เชื่อมโยงการทำงานระหว่าง 5 เครือข่ายทางสังคม ได้แก่ 1. ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ 2. ภาคธุรกิจและเอกชน 3. ชุมชนประชาสังคม 4. สื่อมวลชน และ 5. การศึกษา ให้เกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเรียนรู้ ปรับชุดความคิด และร่วมกันออกแบบการส่งเสริมคุณธรรมในสังคมไทย ในรูปแบบของนวัตกรรม หรือต้นแบบทางสังคม Social Innovation Initiative ที่เหมาะสมกับบริบทของโลกในปัจจุบันและในอนาคต รวมถึงพัฒนาแนวทางในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคุณธรรม ที่นำไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ โดยคาดหวังผลลัพธ์ให้สังคมไทยเป็นสังคมที่เข้มแข็งทางคุณธรรมวิถีใหม่ ที่สามารถสนับสนุนในการนำไปสู่ความยั่งยืนได้ต่อไป